ลูกแชร์สามารถ ติดต่อทนายทำหนังสือทวงถามหนี้ไปได้ ตามที่นายกทำสัญญาแชร์กับ ลูกแชร์นั้น ตอนเนี้ยในไอ้ลูกแชร์เปียได้แล้วให้ส่งเงินมาด้วยถ้าไม่ส่งจะดำเนินการทางคดีก็เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องได้ หรือในทางกลับกันนายกซึ่งเป็นนายแชร์ต้องการจะให้ลูกแชร์ส่งเงินแต่ลูกแชร์ไม่ส่งเงินเปียไปแล้วไม่ส่งเงิน สัญญาแชร์นี่ก็เป็นหลักฐานในการทวงถามหนี้ได้เช่นเดียวกันโดยให้ทนายดำเนินการทวงถามหนี้ไปถ้าลูกแชร์ไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด นายกก็สามารถดำเนินการทางคดีได้อันนี้เขาเรียกว่าการ เล่นแชร์อย่างมีกฎหมายรองรับเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมา ใครบ้างที่เล่นแชร์แล้วไม่ทำตามกฎหมายให้ไปทำตามกรอบที่อาจารย์บอกนะไปทำสัญญาแชร์ให้ชัดเจน สัญญาแชร์นายแชร์กับลูกแชร์ต้องทำสัญญากันค่ะให้ชัดเจนเพราะอะไรสัญญาอันนี้มันจะเป็นหลักฐานในการ